สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เรารู้แล้วนะครับว่าลำดับเรขาคณิตเนี่ยมันเกิดจากการนำขวาหารซ้ายเนาะหรืออัตราส่วนร่วมนะครับสิ่งที่เราได้จะเรียกว่าอัตราส่วนร่วมเนี่ย ซึ่ง ก็จะต่างจากลำดับเลขคณิตนิดนึงเนาะของลำดับเลขคณิตเนี่ยก็จะเกิดจากการเอาขวา ลบด้วยซ้ายนะครับคราวนี้เนี่ยทำเช่นเดิมเลยนะครับคล้ายกับลำดับเลขคณิตเราจะมาเรียนโจทย์ปัญหา ที่มี เอ หนึ่ง กับ R แทนนะครับเริ่มต้นด้วยการลองเขียนสี่พจน์แรกเช่นเดิมนะครับ ทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ครูข้ามไปนะครับคือสูตรนั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ สูตรของลำดับเรขาคณิตครับ จะคล้ายๆกันเลย นะครับ คล้ายๆกันตรงไหน ของเดิมเนี่ยเราบอกว่ามันคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ถูกไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับของเดิมเรามี เอ หนึ่ง นี่ก็ยังมี เอ หนึ่ง ถูกไหมครับถ้าเป็นลำดับเลขคณิตเนาะอันนี้คือเลขคณิต นะครับของเก่าเราจะจะได้ผลต่างร่วมจากการ ลบกันถูกไหมครับ ลบกันแต่เครื่องหมายที่เราเขียนตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกคราวนี้อัตราส่วนร่วมได้จากการหารกันตรงนี้จะเป็นเครื่องหมาย คูณแทน นะครับของเดิมเอา d คูณอยู่กับ n ลบหนึ่งของใหม่เนื่องจากเป็นอัตราส่วนร่วมครับทบซ้อนกันไปเรื่อยๆด้วยการคูณก็จะกลายเป็นเลขยกกำลังแทน แบบนี้นะครับ n ลบหนึ่งจะเปลี่ยนไปอยู่ที่เลขยกกำลังแทน ประมาณนี้นะครับถ้าความสัมพันธ์ที่คล้ายๆกัน ทีนี้เราก็จะใช้สูตรนี้แหละครับ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ เอ็น ครับเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่งตลอดในการเรียนเรื่องนี้เลยนะครับอ่ะมาลองดูข้อแรกกันครับ ให้หาสี่พจน์แรกครับของลำดับเรขาคณิตที่ เอ หนึ่ง เป็นสามและ r เป็นสอง จะคล้ายๆเดิมตรงที่ นะครับลอง เอ หนึ่ง นะครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่ง ถ้าเป็น เอ สอง ครับ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง เหมือนเดิมทุกอันก็จะเป็น เอ หนึ่ง เหมือนเดิมเลยครับ แต่ทุกอันก็จะกลายเป็นคูณ แล้วก็ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งก็คือ เลขสองตัวนี้ มาเป็นสองแล้วก็ลบหนึ่ง ทันไหมครับ ถัดมา เลขสามครับถ้าเป็น เอ สาม ก็จะเป็น เอ หนึ่ง r ยกกำลัง สาม ลบหนึ่ง แบบนี้ ถ้าเป็น เอ สี่ ครับ ก็จะคูณด้วย r ยกกำลังสี่ แล้วลบด้วยหนึ่งแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจากสูตรครับสิ่งที่เราจะได้ และเราแทนค่าเลยนะครับ รู้ เอ หนึ่ง สาม รู้ r เป็นสอง ครูแทนค่าทุกอย่างเลยนะครับ เอ หนึ่ง เป็นสาม ก็จะเท่ากับสาม คูณกับสอง ยกกำลังหนึ่ง ถูกไหมครับ ถัดมา มันก็จะได้เป็นสาม คูณกับสอง ยกกำลังสอง ถัดมาก็จะเป็นสาม คูณกับสอง ยกกำลังสาม ระวังดีๆนะครับ บางคนเผลอนะ จากตรงนี้สอง สอง มาเป็นตรงนี้สาม สาม ไม่ได้นะครับ ระวังดีๆเวลาเขียน ตัว r จะต้องเหมือนกันโดยตลอดนะครับ ถัดมาเรามาดูการคูณเลขกันครับ สิ่งที่เราจะทำก่อนคืออะไรนะ วงเล็บเลขยกกำลังตามด้วยคูณหารแล้วก็บวกลบ คราวนี้ไม่มีบวกลบแล้วนะครับ เราก็จะมาดูเลขยกกำลังกันครับ ตรงเลขยกกำลังครับ สองยกกำลังหนึ่งเราจะได้สองถูกไหมครับ ก็เป็นสามคูณสองปกติ สามยกกำลังสองครับ สามคูณสองยกกำลังสองครับ สองยกกำลังสองคืออะไรนะ สองคูณกันสองตัว สองคูณสองได้สี่นั่นเองครับ ถัดมา สามคูณกับสองยกกำลังสามครับ สามคูณสองยกกำลังสาม สองยกกำลังสามคือสองคูณกัน สามตัวครับ เป็นสองคูณสองคูณสองได้ แปดครับ ทั้งหมด สามตัวที่เหลือ เหลือแต่การคูณแล้วครับ สามคูณสองได้หก สามคูณสี่ได้สิบสองครับ สามคูณแปดได้ ยี่สิบสี่ แล้วก็นำเลขมาเขียนหมดเลยนะครับ รู้ เอ หนึ่ง อยู่แล้วตั้งแต่ที่โจทย์ให้ครับ คือเลข สามครับ ถัดมาเลขหก เลขสิบสอง และ ยี่สิบสี่ ครับ นี้ นี่คือสี่พจน์แรกของลำดับนี้ นะครับ ลองดูข้อถัดมาครับ ถัดมาข้อที่สองครับ เอ หนึ่ง เป็น ยี่สิบ และ R เป็น หนึ่งส่วนสอง เขียนลอกใส่โจทย์ไปก่อนเลยครับ จากที่เรารู้ครับ เอ หนึ่ง เป็น ยี่สิบ และ R เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ จากสูตรข้อเมื่อกี้ เราจะได้แล้วครับว่า เอ หนึ่ง คูณ R คือ เอ สอง เอ หนึ่ง คูณ R กำลังสอง คือ เอ สาม และ เอ หนึ่ง คูณ R กำลังสาม คือ เอ สี่ นะครับ ไล่ไปแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นแทนค่าเลยครับ เอ หนึ่ง ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ และ ยี่สิบ ครับ ตัวที่มาคูณครับ คูณด้วยอะไรเอ่ย เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองครับ แต่ยกกำลังไม่เท่ากันคือยกกำลังหนึ่งกำลังสองและกำลังสามถูกไหมครับ ถัดมาครับ ทำเลขยกกำลังก่อนนะครับ กลายเป็น ยี่สิบ คูณด้วยหนึ่งส่วนสองปกตินะครับ ถัดมา ยี่สิบ คูณด้วยหนึ่งส่วนสองกำลังสองครับ ครูช่วยทบตรงนี้ครับ หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองครับ เกิดจาก หนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ ตัวบนคูณตัวบนได้เลขหนึ่ง ตัวล่างคูณตัวล่างได้เลขสี่ครับ เพราะฉะนั้นมันคือ ยี่สิบ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ ถัดมาครับ ตัวสุดท้าย ยี่สิบ ครับ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามครับ อ่ะ หนึ่งส่วนสองยกกำลังสามได้เป็นอะไรครับ หนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย สามตัวครับ ตัวบนคูณกันครับ หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งครับ และสองคูณสองคูณสองได้แปดครับ ตรงนี้ได้หนึ่งส่วนแปดแบบนี้ ถัดมาครับ เราก็ทำการคูณหารครับ สองหารยี่สิบได้สิบถูกไหมครับ สองตัดสองเหลือสิบ สองหารยี่สิบหารสี่ครับ เหลือห้าครับ หารด้วยสี่เหลือห้า ยี่สิบหารด้วยแปดครับ อันนี้ไม่ลงตัวเนาะ ค่อยๆคิด หารด้วยสี่ครับ ยี่สิบหารด้วยสี่เหลือห้า แล้วก็แปดหารด้วยสี่เหลือสอง คำตอบได้ห้าส่วนสองนะครับ หรือใครจะตอบ สองจุดห้า ก็ได้นะครับ ถ้าคิดเลขได้เร็ว จะตอบทศนิยมครูก็ไม่ว่านะครับ เพราะฉะนั้น สี่ พจน์แรกของลำดับข้อนี้ครับ เริ่มจาก เอ หนึ่ง คือเลข ยี่สิบ ครับ ถัดมาเลข สิบ ถัดมาเลข ห้า และตัวสุดท้ายคือ ห้าส่วนสอง นะครับ แบบนี้นะครับ โจทย์ก็จะประมาณนี้เลยครับ สิ่งที่คงที่ก็คือการเขียน เอ หนึ่ง อาร์ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสอง และ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสาม แบบนี้ทุกข้อนะครับ ดูข้อที่สามครับ เขียนสี่พจน์แรกครับ มา คราวนี้เริ่มเขียนวิธีทำตัวเต็มมากขึ้นนะครับ จาก เอ หนึ่ง ครับ เท่ากับ สิบสอง และ r เท่ากับ ลบหนึ่ง ครับ สิ่งที่เราจะได้ครับ การพิมพ์เขียนจะได้ครับ ใส่สูตรลงไปก่อนเลยครับ เอ สอง คือ เอ หนึ่ง r กำลังหนึ่ง เอ สาม คือ เอ หนึ่ง r กำลังสองครับ และ เอ สี่ คือ เอ หนึ่ง r กำลังสาม ที่เหลือลอกได้เลยครับ เอ หนึ่ง ของเราคือเลขเดียวกันเลข สิบสอง สิบสอง และ สิบสอง ครับ ถัดมาครับ ตัว r เหมือนกันใส่ลบหนึ่งเหมือนกันครับ แต่เลขชี้กำลังเราไม่เท่ากันถูกไหม ตัวแรกกำลังหนึ่งถัดมากำลังสองและนี่กำลังสาม ถัดมาครับ เราจะทำเลขยกกำลังก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะคูณกัน ตัวแรกครูคงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สิบสองคูณด้วยลบหนึ่งครับ แต่ลบหนึ่งกำลังสองครับ ลบคูณลบกลายเป็นบวกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งครับ มันคูณกันสองตัวเนาะ ถัดมาลบหนึ่งกำลังสามคือลบหนึ่งคูณกันสามตัวครับ กลายเป็นสิบสอง ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งคูณด้วยลบหนึ่งครับ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเนี่ยได้หนึ่งถูกไหม แต่หนึ่งคูณกับอีกลบหนึ่งได้ลบหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นสิบสองคูณลบหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้สุดท้ายครับ สิบสองคูณลบหนึ่งได้ลบสิบสอง สิบสองคูณหนึ่งได้สิบสอง และสิบสองคูณลบหนึ่งได้ลบสิบสองครับ เพราะฉะนั้น สี่พจน์แรกครับ มันคือ สิบสอง ลบสิบสอง แล้วก็สิบสองและลบสิบสองแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเห็นบวกลบบวกลบสลับกันอีกเรื่อยๆ ให้นึกถึงอัตราส่วนร่วมได้เลยนะครับ หรือนึกถึงลำดับเรขาคณิตนะครับ ข้อสุดท้ายครับ จงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตที่มี เอ หนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง และ r เป็นลบสองส่วนสามครับ เริ่มต้นครับ จากที่เรารู้ครับ เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง และ r ครับ เท่ากับลบสองส่วนสาม จะได้ เขียนสูตรก่อนเช่นเดิมครับ เอ สอง คือ เอ หนึ่ง คูณ r ครับ เอ สาม คือ เอ หนึ่ง คูณ r กำลังสอง และ เอ สี่ คือ เอ หนึ่ง r ยกกำลังสาม แบบนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาครับ เอ หนึ่ง ของเรามีเหมือนกันทุกข้อคือเลข หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสอง และ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ ถัดมาคูณตัว r ครับ ตัว r ของเราคือเลข ลบสองส่วนสาม ลบสองส่วนสาม และลบสองส่วนสามครับ แล้วก็เปลี่ยนเลขชี้กำลังครับ เพิ่มกำลังสองและกำลังสามเข้าไป ข้อนี้คิดเลขยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆคิดทีละตัวเลยครับ เอาสามหารกับอะไรได้ไหมครับ หารกับหนึ่งร้อยหกสิบสอง ได้ไหมเอ่ย สามหารได้นะครับ สามหารหนึ่งร้อยหกสิบสองครับ ช่วยกันหารก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตั้งครับ หารด้วย สาม ครับ สาม เท่าไหร่ได้ สิบหก ครับ สาม ห้า ได้ สิบห้า ครับ เหลือเศษ หนึ่ง ครับ ดึง สอง ลงมาครับ สาม เท่าไหร่ได้ สิบสอง ครับ สาม สี่ สิบสอง ถูกไหม สาม สี่ สิบสอง เพราะฉะนั้นคือ ห้าสิบสี่ ครับ คูณกับลบสอง แบบนี้นะครับ เอา ห้าสิบสี่ คูณกับลบสองครับ ห้าสิบสี่ ตั้ง คูณด้วยสองครับ สี่คูณสองเป็น แปด ครับ ห้าคูณสองเป็น สิบ คำตอบได้ หนึ่งร้อยแปด แต่อย่าลืมว่าติดลบนะครับ เพราะว่ามีเครื่องหมายลบคูณอยู่หนึ่งตัว ถัดมาครับ ลบสองกำลังสองครับ คือลบสองคูณกันกี่ตัวครับ สองตัว แล้วก็สามกำลังสองก็คือสามคูณกันสองตัว เพราะฉะนั้นทั้งคู่ครับยกกำลังสองมันจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ ลบสองคูณลบสองส่วนด้วยสามคูณด้วยสามแบบนี้นะครับ หรือถ้าตามนิยามของเลขชี้กำลังจริงๆครับ เราจะเขียนว่ามันคือลบสองส่วนสามคูณด้วยลบสองส่วนสามแบบนี้นะครับ และลบคูณลบจะกลายเป็นบวกถูกไหม สองคูณสองตัวบนได้สี่ สามคูณสามตัวล่างได้เก้าครับ สิ่งที่เราได้คืออะไรเอ่ย หนึ่งร้อยหกสิบสองคูณด้วยสี่ส่วนเก้าครับ เอาหนึ่งร้อยหกสิบสองหารเก้าก่อนเลยครับ ช่วยกันคิด หนึ่งร้อยหกสิบสองหารด้วยเก้าครับ เก้าคูณหนึ่งได้เก้าครับ ลบออกจากสิบหกเหลือเจ็ดครับ ดึงอะไรลงมา ดึงสองครับ เก้าเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบสองครับ เก้า แปดครับ ได้เจ็ดสิบสองครับ คำตอบจึงได้ สิบแปดครับ ตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันได้ สิบแปด เหลืออีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนสุดท้าย นำสิบแปดคูณด้วยสี่ครับ แปด สี่ได้สามสิบสองครับ ใส่สองลดสาม สี่คูณหนึ่งได้สี่ บวกอีกสามเป็นเจ็ดครับ คำตอบคือเจ็ดสิบสองนั่นเองนะครับ สังเกตก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลย ถ้ามีเครื่องหมายลบมาคูณและยกกำลังไปเรื่อยๆเนี่ย คำตอบเราจะเป็นบวกลบบวกนะครับ เห็นไหม เอ หนึ่ง เป็นบวก ถัดมาเป็นลบ และตอนนี้เป็นบวกแล้วนะครับ ตัว เอ สี่ จะต้องเป็นอะไรแน่ๆครับ เป็นลบอีกแน่ๆ อ่ะ ลองมาดู เอ สี่ กันครับ มาดู เอ สี่ ครับ เรามาหาตัวในเลขยกกำลังก่อนถูกไหมลบสอง ส่วนสามยกกำลังสามครับ ลบสองส่วนสามยกกำลังสาม ถ้าตามนิยามครับมันคือลบสองส่วนสามคูณลบสองส่วนสามคูณกันกี่ตัวเอ่ย สามตัวถูกไหมครับ ลบสองส่วนสามคูณกันสามตัว ได้เป็นอะไรครับ ลบสองคูณลบสองคูณลบสองได้แปดแต่ติดลบถูกไหม ถัดมาสามคูณสามได้เก้าคูณอีกสามได้ ยี่สิบเจ็ดครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราได้ครับมันคือหนึ่งร้อยหกสิบสองคูณด้วยลบแปดส่วนยี่สิบเจ็ด นะครับ ทีนี้ค่อยๆหารครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองครับ หารด้วยยี่สิบเจ็ดจริงๆคิดกลับกันเลยก็ได้ครับยี่สิบเจ็ดคูณอะไรได้หนึ่งร้อยหกสิบสองครับมีไหมเอ่ย อืม ยี่สิบ คูณสัก ยี่สิบห้าครับประมาณยี่สิบห้าคูณสักสี่จะได้หนึ่งร้อยถูกไหม ยี่สิบห้าคูณห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณหก จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งใกล้ร้อยหกสิบสองละ ลองคูณหกดูก่อนก็ได้ครับ ยี่สิบเจ็ดคูณหก คูณเอาประมาณเอานะครับจากยี่สิบห้าเมื่อสักครู่ เอามาใช้แทนเลขยี่สิบเจ็ด หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองใส่สองทดสี่ครับ หก สองได้สิบสองบวกอีกสี่เป็นสิบหกพอดีเลยครับทุกคนตัวนี้ตัดกันได้หกครับ หกคูณกันลบแปดครับหก แปดได้สี่สิบแปดครับและติดลบขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นสี่พจน์ของเราที่ได้ครับมี หนึ่งร้อยหกสิบสองครับ ลบหนึ่งร้อยแปด เจ็ดสิบสองและลบสี่สิบ แปด นะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับสิ่งที่อยากให้สังเกตเลยก็คือตัว r ครับมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก เอ หนึ่ง นะครับที่จริง เอ หนึ่ง ตัวเนี้ย มันคือ เอ หนึ่ง r กำลังศูนย์ถูกไหม อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งยกเป็นศูนย์กำลังศูนย์ที่ไม่นิยาม นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ r กำลังศูนย์ได้หนึ่งก็จะเป็น เอ หนึ่ง คูณหนึ่งก็ได้ เอ หนึ่ง เฉยๆแบบนี้นะครับเราจึงไม่เขียน เอ หนึ่ง คู่กับอะไรเลย แล้วก็มาที่ เอ สอง ครับจะเป็น เอ หนึ่ง r ยกกำลังหนึ่ง แบบนี้แล้วก็ไล่มาเป็น เอ สาม เอ หนึ่ง r กำลังสอง เอ สี่ เอ หนึ่ง r กำลังสาม นะครับเราก็จะใช้สูตรเดียวกันยาวตลอดสิ่งที่อยากเน้นนะครับก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็คือ จำสูตรให้ได้ครับก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบหนึ่งตัวนี้นั่นเอง นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปเราจะได้มาลองหาพจน์ทั่วไปกันแล้วนะครับ แล้วก็หาพจน์ใดๆเช่นเดิมนะครับ โดยที่เราจะรู้ เอ หนึ่ง กับ R นะครับ ใช้โจทย์เหมือนเดิมคือ เอ หนึ่ง กับ R จะหาพจน์ทั่วไปแล้วก็พจน์ใดๆอีกนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ